ครับผมครับสวัสดีครับผม KUNMAN GAME CHANNEL นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Zombie Night Terror ใน part ที่ 13 แล้วนะฮะ โอ้โห ก็เดินทางกันมา เกินครึ่งทางแล้วนะครับผมสำหรับเกมนี้ <laughs> โอเค ก็รู้สึกว่าในภารกิจนี้นะฮะเราจะต้อง ทำยังไงก็ได้นะฮะไม่ให้ด็อกเตอร์ตายนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่า ก็คล้ายๆกับว่าไอ้ศูนย์วิจัยแห่งนี้มันโดนควบคุมโดยแบบอะไรบางอย่างอ่ะโดยสมองกลนะครับผม มันเลยทำให้แบบ ปั่นป่วนไปหมดอะครับผมนี่ต้องจัดการไอ้เจ้านี่กันนะฮะไอ้บริการร่างยักษ์ แล้วก็ทำลายแผงวงจรตรงนี้นะฮะเพื่อที่จะเปิดประตูนะครับผม เนี่ยมันจะมีไอ้พวกเนี้ย มันเป็นหุ่นยนต์ที่ใช้สำหรับเป็นหุ่นยนต์ security อะฮะที่ป้องกันศูนย์วิจัยน่ะ ก็แต่ก่อนมันก็เป็นของเราเนี่ยนะเป็นของมนุษย์นี่แหละครับผมแต่ว่า ไม่แน่ใจนะฮะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับผม สังเกตนะครับผมพวกบริการของด็อกเตอร์นะฮะก็คอยคุ้มกันด็อกเตอร์อยู่นะ แต่ว่าถ้าพวกบริการตายเมื่อไหร่ก็เสร็จครับผมด็อกเตอร์เนี่ยตอนนี้เราต้องระเบิดตรงนี้นะฮะ ระเบิดทางขึ้นไปด้านบนนะครับผม เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะมีปืนกลนะฮะคอยดักรออยู่นะ ต้องขึ้นไปทำลายก่อนนะครับผม ปุ๊บ จัดการมันซะ ไป ทุบมันเรียบร้อยครับผม ครับผมตอนนี้เราก็ส่งพวกฝูงซอมบี้ขึ้นไปด้านบนแล้วนะ เห็นมันจะมีแผงวงจรไฟฟ้าข้างบนนะครับผมเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปทำลายนะเพื่อเปิดประตูให้ด็อกเตอร์นะครับผม แต่ว่า ต้องดูจังหวะนะครับผม ช่วงนี้ผมก็ จะส่งเพื่อนขึ้นไปก่อนนะ ตอนไว้ตอนไว้ ตอนไว้ กักตัวไว้นะครับผม ไหนข้างหลังมากันหมดยังโอเคเผาทิ้งนะฮะเนี่ยไอ้ผู้หุ่นยนต์นี้มาละ ไอ้บริการช่วยด้วยอ๋อผู้บริการนี่ก็คอยคุ้มกันนะฮะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะยันได้นานสักแค่ไหนกันนะตอนนี้เราก็ส่งฝูงซอมบี้ขึ้นไปด้านบนก่อนแล้วกัน อ้าว ทำไมอีนี่แม่งโยนไม่แม่นเลยวะ โยนใหม่โยนใหม่ เดี๋ยวจะไม่ทันการนะมึง โอเคครับผม ผมจะรอจังหวะนะฮะ คือถ้าส่งเพื่อนขึ้นไปด้านบนมาแล้วปุ๊บผมก็จะทำลายแผงวงจรทิ้งซ้ายแล้วก็เปิดประตูให้ด็อกเตอร์นะฮะ โอเค ด็อกเตอร์หนีมาแล้วโอ้ยพวกเราหนีกันเถอะมันเป็นบ้าอะไรกันเนี่ยที่เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกัน เฮ้ย รู้สึกด็อกเตอร์มันจะตกลงไปด้านล่างนะฮะ เอ้ยเห็นกำแพงไหมมันจะค่อยๆบีบตัวลงมาเรื่อยๆนะมันจะเป็นกับดักนะฮะรู้สึกว่าเราจะต้องช่วยด็อกเตอร์ให้เร็วที่สุดนะ นี่แปลงร่างเป็นซอมบี้สไปเดอร์แมนนะครับผม จะทันไหมเนี่ย ขึ้นไปนะครับข้างบนมันจะมีแผงควบคุมนะฮะ มาละไอ้พวกหุ่นยนต์ Security ฮะแม่งไล่ช็อตซอมบี้ผมตายห่าหมดละ ตอนนี้เราส่ง เนี่ยเห็นไหมกำแพงมันค่อยๆจะบีบตัวเข้ามาเรื่อยๆนะฮะนี่เราต้องทำลายแผงวงจรตัวนี้นะ เพื่อเป็นการหยุดกำแพงนะฮะ โอเค มันมีหลายตัวน่ะแต่ว่าบางตัวก็อย่าไปทำลายมันนะครับผม มันจะทำให้ระบบประตูมันเปิดแล้วก็ระบบปืนกลทำงานนะฮะ ตอนนี้ด็อกเตอร์รอดแล้วนะ โอเค ก็คือด่านนี้ห้ามด็อกเตอร์ตายแล้วก็ห้ามไอ้นักวิทยาศาสตร์อีกคนหนึ่งฮะที่มากับด็อกเตอร์ไอ้ตัวดำๆน่ะไอ้ตัวนั้นก็ห้ามตายนะฮะเนี่ยที่ยืนคู่กันนะฮะ เดี๋ยวนะเอาไงต่อ คือ เดี๋ยวเราจะต้อง ส่งด็อกเตอร์ขึ้นไปฮะโดยการระเบิดนี่ตัวนี้นะฮะเป็นแผงวงจรที่ใช้ควบคุมพัดลมนะฮะปุ๊บ ตัวอื่นห้ามทำลายนะฮะไม่งั้นประตูมันจะเปิดนะไอ้พวกหุ่นยนต์ Security มันจะตามหลังมานะฮะ โอเค แล้วมันก็จะวิ่งไป จนสุดทางนะ แล้วเราก็ทำลายประตูนี้นะ เดี๋ยวเราต้องมาปลดปล่อยพวกเพื่อนๆเรานะครับผมที่โดนขังอยู่ด้านล่างนี่นะแล้วก็ได้รับ skill กรีดร้องมานะฮะ เอ้ย รู้สึกว่าด็อกเตอร์จะโดนจับตัวนะฮะ ก็คล้ายๆกับสถานีวิจัยแห่งนี้นะครับผมมันโดน เหมือนเป็นระบบคอมพิวเตอร์หรือเป็นระบบ สมองกลนะฮะคอยควบคุมอยู่นะครับผมโอเค ตอนนี้ก็สั่งเผาให้หมดนะครับผม เนี่ย รู้สึกว่าด็อกเตอร์มันจะตกลงไปในบ่อน้ำเขียวแล้วฮะ แต่มันยังเหลือนักวิจัยตัวหนึ่งนะฮะห้ามตายนะครับผม นี่แล้วก็ใช้ skill กรีดร้องนะฮะ แหกปากส่งทุกคนข้ามไปนะฮะแฟบ คราวนี้ก็ระบบประตูมันก็จะเปิดนะทุกคนก็จะหนีไปได้นะฮะ ก็ โอเคครับผมผ่านแล้ว เฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะมันยังมี เราสามารถผ่านไปได้ไหมอ่ะ คือมันยังขาด ซอมบี้ฮะต้องหนีออกจากที่นี่ให้ได้1ตัวนะครับผมแต่ว่าที่จริงมันผ่านแล้วนะ มันจะหนีไปได้ยังไงเนี่ยประตูมันปิดอยู่เนี่ยฮะ เดี๋ยวกันนะโอเค เนี่ยเห็นไหมมันติดอยู่เนี่ย แต่ที่จริงมันผ่านแล้วนะ แต่ด็อกเตอร์รู้สึกจะตกลงไปในบ่อน้ำเขียวนะครับผม โดนจับตัวแล้วก็โดนทิ้งลงไปในบ่อน้ำเขียว โอเคไม่เป็นไร ผ่านก็ผ่านครับผม เข้าสู่ด่านต่อไปนะครับผมลุยต่อกันเลย ก็ด่านเมื่อกี้นะที่เห็นเล่นคล่องๆนั้นเพราะว่าเจ็บมาเยอะนะฮะ <laughs> คือนั่งเล่นจริงๆอ่ะเกือบ2ชั่วโมงนะครับผมผ่านโคตรยากกว่าจะรู้ทั้งหมดนะฮะ เฮ้ยรู้สึกว่าไอ้นี่มันจะเป็นบอสนะครับผม เรียบร้อยคือไอ้นักวิทยาศาสตร์คนนี้มันพยายามที่จะเข้ามาปิดระบบมาฮะไอ้นี่แหละฮะตัวที่มันควบคุมศูนย์วิจัยอยู่ <laughs> ซอมบี้เลยตะโกนเห็นสมองโอ้ยอยากกินสมองสมองอันเบ้อเริ่มเลยมา โอเค เจอกันหน่อยครับ ซอมบี้กับไอ้สมอง ยังไงวะ คิดว่า อ๋อพอเรามากดปุ่มตรงนี้ปุ๊บ ระบบปืนใหญ่มันจะทำงานครับผมปุ่มตรงกลางนะฮะ โอเค ตรงนี้ให้มันกลายเป็นซอมบี้ออกคำสั่งนะฮะแล้วก็สั่งให้เพื่อนวิ่งนะฮะด้วยความเร็วสูง เพราะว่าทุกครั้งที่เราเหยียบปุ่มนะครับผม ไอ้บอสสมองมันจะปล่อยแสงเลเซอร์มาทำลายนะฮะ เนี่ย ไป แล้วก็ปุ่มซ้ายขวาด้านบนนี้รู้สึกว่าจะเป็นปุ่มที่ใช้เปิดประตูนะฮะ จึ๊บ เห็นไหม นี่พอเราเหยียบปุ่มปุ๊บ มันยิงเลยเห็นไหม <laughs> โอ้ยตายหาแล้วคือต้องใช้ความเร็วอ่ะ คือต้องแบบระดมซอมบี้มาแบบเยอะๆเลยอ่ะแล้วก็ใช้ความเร็ว ยังไงกันวะ อ่ะ ไอ้นี่ก็โยนขึ้นโยนเพื่อนขึ้นไปด้านบนฮะโยนได้ปะวะ อ้าวติดอีกชิบหายแล้ว เอ๊ยยังไงกันเนี่ยฮะ คือมันต้องเร็วมากๆนะ คือต้องระดมจากทั้งสองฝั่งนะครับผมขึ้นไปเหยียบปุ่มนะ ก็อย่างที่ผมบอกนะทุกครั้งที่เราเหยียบปุ่มปุ๊บ ไอ้บอสสมองมันจะปล่อยแสงเลเซอร์ใส่ทันทีเลยนะ อ่ะกูโยนมาตรงนี้แม่งเลยหายเลย <laughs> โยนมาเหยียบปุ่มเนี่ย เอ้าตายซะแล้วเอ้ยไม่ จึ๊บ เรียบครับผม ยังไงยังไงยังไง โอ้โหนี่มันแทบจะไม่มีหนทางเลยเนี่ย โอเค ไอตัวนี้เหยียบปุ่มกลางเอาไว้นะมึง ไอ้นี่ โยนเพื่อน ส่งขึ้นไปด้านบน ต้องทำงานแบบรวดเร็วนะฮะ อีกนิดนึง ส่งเพื่อนโยนขึ้นไป นั่นแหละฮะ ปุ๊บเห็นไหม พอเราเหยียบปุ่มปุ๊บไอประตูด้านบนมันจะเปิดเลยนะคือปุ่ม ซ้ายขวาด้านบนเนี่ยมันจะเป็นปุ่มที่ใช้สำหรับเปิดประตูนะฮะ แล้วเราก็โยนเพื่อนอีกทีนึงหลอก คือต้องโยนเพื่อน อีกทีนึงหลอกครับเพื่อที่จะให้ปืนใหญ่มันยิงนะแล้วปืนใหญ่มันก็จะยิงใส่สมองนะฮะ เหยียบไว้เหยียบไว้เหยียบไว้ เนี่ย ยังไง เริ่มจะงงแล้วฮะตอนนี้ แล้วก็โยนเพื่อนเอ้าหาก็โดนยิงซะงั้น ยังไงยังไง โยนจากตรงนี้แม่งเลย โอ้ยฝั่งนู้นแม่งโดนยิงอีกแล้วอ่ะ ไอ้ทำไมมันแปลงร่างไม่ได้โอเคนี่นะแล้วก็จับพื้นโยนเข้าไปอีกทีปุ๊บ โอ้โหยิงไม่ทันว่ะประตูไม่โดนปิดก่อน ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ยังไม่คล่องนะฮะยังไม่คล่องนะครับผม แล้วก็จับเพื่อนโยนขึ้นไป เรียบร้อยอีกแล้ว คือต้องเร็วกว่านี้ฮะ เอาแล้วไม่เตรียมตัวยิงแล้ว นั่นไงแล้วเมื่อไหร่มึงจะยิงมันได้วะเนี่ย ไอ้ฝั่งนี้แหละกำลังได้ปุ๊บโยน เห็นป่ะ โดนยิงไปทีนึงแล้วฮะ มันเหมือนกับว่า เราต้องยิงให้เกาะคุ้มกันไอ้สมองเนี่ย มันโดนทำลายก่อนนะครับผมเราถึงจะเข้าไปทำลายตัวสมองมันได้นะฮะ เอาใหม่ครับผมรู้สึกว่า ต้องโดน2ทีอะฮะ โอเค ตอนนี้ก็เหลือปืนใหญ่อีกฝั่งนะฮะรู้สึกว่าฝั่งด้านขวานี่จะโดนแสงเลเซอร์ทำลายแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็ระดมซอมบี้ไปฝั่งนู้นให้หมดนะฮะ โอ้โหเรียบครับผม คือมันต้องเร็วอะฮะ โอ้ไม่โดนเผาไหม้หมดเลยอะ ยังไงเนี่ย แล้วผมไม่แน่ใจนะฮะว่าไอ้ด่านเนี้ย มันมีซอมบี้จำกัดหรือเปล่านะแต่ว่าเห็นมันออกมาเรื่อยๆนะฮะ โอเคหยุด แล้วก็โยน เหยียบปุ๊บ แปลงร่างเป็นซอมบี้ออกคำสั่งแล้วโยนเพื่อนขึ้นไปด้านบนนะฮะเพื่อหลอกล่อให้ปืนใหญ่ทำงานนะฮะ นี่ ทันไหมเนี่ย ยิง เอ้า ไอ้ห่าเอ้ย ไอ้ปุ่มด้านล่างแม่งเสือกโดนทำลาย อีกทีครับผม เหยียบ แปลงร่าง แล้วก็ อ้าวกดไม่ติดอีกแล้วอ๋อนี่ จับเพื่อนโยน มันจะทันไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้โหมันเหมือนกับมันจ้องที่จะทำลายตรงนี้เลยนะ เอ๊ะหรือว่าเราจะต้อง ขอไหมขออีกทีฮะ น่าจะได้อยู่มันไม่ทันว่ะ นี่ โอ้โหดูเลย ผมว่าเราน่าจะต้อง หลอกล่อเพื่อนนะไอ้หลอกล่อมันอะ ให้สนใจไปอีกฝั่งนะฮะ ตอนนี้เรา พลาดไปตรงที่เรา ระดมพลซอมบี้ไปฝั่งอะไรฝั่งด้านขวาบนมากเกินไปฮะเอ็ดด้านซ้ายบนมากเกินไป นะและอีกฝั่งหนึ่งอะมันว่างอะฮะ ไหนเดี๋ยวรออีกทีได้ไม่ได้ฮะยังไงก็ไม่ได้ คือมันจ้องที่จะยิงด้านซ้ายตลอดนะฮะ มา จังหวะเนี่ย นะ ยังไงก็ไม่ได้วะเฮ้ย เอ๊ยยังไงก่อนวะ เอางี้กัน เราส่งเพื่อนมาฝั่งนี้บ้างนะฮะมันจะได้สนใจฝั่งขวาบ้างนะครับผม มันเหมือนกับว่าเราให้ความสนใจด้านซ้ายมากเกินไปอะฮะแล้วด้านขวามัน ไม่มีตัวล่อไง ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับผม อ้าวคราวนี้แม่งข้างล่างเละเลย <laughs> ชิบหายแล้ว จริงด้วยจริงด้วยเห็นปะมันเริ่มมายิงด้านซ้ายนะ เอ้ยเริ่มมายิงด้านขวาผมก็งง คือเราต้องล่อให้ซอมบี้ไอตัว boss สมองเนี่ยฮะมันยิงแสงเลเซอร์มาทางด้านขวาบ้างนะ เพื่อที่เราจะเปิดประตูด้านซ้ายแล้วก็ยิงปืนใหญ่ ใส่มันนะฮะ เมื่อกี้เราไปเน้นด้านซ้ายมากเกินไปครับผม โอเคคราวนี้เราจะล่อมันมาทางด้านขวาบ้างนะฮะ มันจะได้มึนมันจะได้มึนครับผม ปึ๊บนะเอาสิ เอาสิ ใครจะเร็วกว่ากัน คือถ้าซอมบี้เราหมดเมื่อไหร่ก็จบอะฮะตอนเนี้ย แต่ผมก็ยังไม่รู้นะว่ามันจะหมดเมื่อไหร่นะครับผมมันจะหมดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย โอ้โหดูแต่แม่ง สังเกตนะฮะมันให้ความสนใจกับซ้ายกับขวาบนนะฮะตรงกลางมันจะไม่ค่อยยิงเลยนะตอนเนี้ย เอาสิเอาสิมันก็มองอยู่นะเอ้ยกูจะยิงทางไหนดีวะทางซ้ายหรือทางขวาดีอะไรเงี้ยมันก็คงงงของมันนะฮะ เอาเว้ย เอาสิ มันต้องโดน โอ้ยแม่งต้องเร็วอะฮะต้องเร็วมากๆด้วย เอ๊ คือ มันไม่สมดุลกันอะเรื่องของเรื่องนะ คือมันต้องเข้าพร้อมกันทั้งสองฝั่งอะฮะ อันนี้มันเหมือนกับว่ามันมา ซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีไงฮะ คือถ้าเราสามารถควบคุมให้มันเข้ากระโดดเข้ากัน พร้อมกันทั้งสองฝั่งได้มันจะเป็นอะไรที่ work มากนะฮะ เรียบร้อย โดนยิงเละเทะ โอ้โหตายตายตาย เอาแล้ว เอาศึกเหยียบไม่โดนปุ่ม ไอ้ห่าเอ้ย อึ๊บ อ่ะ โยนอ้าวไม่ทันอีกแม่งเอ้ย ยังไงเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ผมมีความรู้สึกว่าซอมบี้มันจะหมดแล้วว่ะ <laughs> เอ้ย เอ้ยหมดแล้วเหรอ ตายห่าละ ซอมบี้หมด ซอมบี้หมดก็คือจบนะฮะ ต้องเล่นใหม่นะครับผม เรียบร้อยโดนกวาดหมดเรียบร้อยครับผม โอเคไม่เป็นไร อีกรอบนึงครับผม <laughs> มาเจอกันอีกรอบ ไอ้ boss สมอง รอบนี้แหละ เราจะไม่พลาด ฟุบ ยังไงยังไง ตรงนี้ก็กลายเป็นซอมบี้ออกคำสั่งนะฮะ ผลักเพื่อน ให้ไปด้วยความเร็วนะฮะเฮ้ยนี่เข้าพร้อมกันเลยเป็นไงล่ะ มันต้องประมาณนี้ดิ นี่ตรงนี้ก็เสริมความเร็วเข้าไปอีกนะฮะโอ้โหเป็นไงล่ะระบบ2หัวฉีดนะฮะ <laughs> เหยียบ ส่งเพื่อน เอาให้ลงให้ตรงปุ่มพอดีนะฮะ เอาเว้ยเอาเว้ย ไหนไหน จึ๊ก โอเค ประมาณนี้นะ แล้วนี่ ซอมบี้โยนเพื่อน เสริมไปอีกทีนึงนะฮะ โอเค แปลงร่างปุ๊บ มาแล้วเพื่อนมาแล้ว อันนี้ก็โยนมาฝั่งนี้นะฮะ เอาให้ลงตรงปุ่มนะฮะ หยุดเอาเรียบร้อยไอ้ข้างบนโดนทำลายแล้วครับผม โอเคผมว่า กำลังดีครับกำลังดีจังหวะกำลังดีครับผม บอกแล้วรอบสองนี่ มีได้เสียฮะ เฮ้ยได้อยู่เรียบร้อยอย่างเงี้ย มึงโดนแล้วหนึ่งดอก เอาไอ้ห่าประตูเพิ่งปิดก่อนชิบหายเอาโดนแล้วหนึ่งที รู้สึกว่าจะโดนยิงนะฮะจากทางด้านซ้ายนะครับผม ตอนนี้เกาะคุ้มกัน ชั้นที่1ได้ถูกทำลายแล้วนะฮะ แต่เราก็ต้องมาเริ่มใหม่ทั้งหมดเหมือนกันนะครับผม เพราะมันจะระเบิดตัวทีนึงไง สูตรเดิม โยนมาทางด้านนี้เอาให้ตรงปุ่มนะฮะปุ๊บ ไอตัวนี้ก็จงกลายเป็นซอมบี้โยนเพื่อน ขึ้นมาด้านนี้ แม่งเอ้ยทำลายกูอีกแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับผม การเล่นครั้งนี้เรารู้แล้วฮะ ปุ๊บเหยียบ โยนให้ตรงปุ่มมาทางด้านนี้ ในตัวนี้ก็โยนเสริมขึ้นมาอีกทีนะฮะ อันนี้ก็โยนอีกทีหนึ่ง ไอ้ตรงนี้มันระยะมันไม่ได้ป่ะเผาทิ้งเผาทิ้ง ยังไงเนี่ยข้างบนแม่งโดนยิงแน่เลยว่ะ โอเคโอ้ย เฮ้ย รู้สึกว่าข้างบนนี่จะ โอ้ยเละเทะ ตรงนี้มันต้องเร็วอะฮะต้องเร็วมากๆด้วย เอาละ ยังไง แล้วก็โยน ขึ้นฝั่งซ้ายด้วยนะฮะอย่าลืมฝั่งซ้ายนะครับผมไม่งั้นมันก็จะยิงแต่ทั้งด้านขวาเอ้าไอ้ห่าเอ้ย จับโยนเพื่อนขึ้นไป มีใครมาเหยียบ ปุ๊บเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ยิ่งเล่นมันยิ่งงงยิ่งปวดหัวชิบหายเกมนี้ <laughs> เขาถึงเรียกว่าเกมหัวร้อนนะฮะ โอ้โหตายตายตายเฮ้ยยังมันยังไม่จบมันยังไม่จบ เสริมเข้าไปอีกทีนึง โอ้โหเป็นไงล่ะ เอาเข้าพร้อมกันเลยคราวนี้ เฮ้ยตอนนี้เข้าพร้อมกันเลยฮะได้เสียได้เสีย ฝั่งขวากับฝั่งซ้ายนี่เข้าพร้อมกันเลยฮะตอนนี้ อึ๊บ เอาแล้วเอาแล้วโอ้โห ไอ้ห่าเอ้ยดูดิ จะรอดไหมเนี่ยวันนี้ มันต้องรอดสิมันต้องรอดสิ โอ้ยแม่งไม่ทันสักทีเลยวะเฮ้ย ขอยิงอีกทีเดียวเท่านั้นนะฮะ เฮ้ยได้อยู่ โดนเข้าไปแล้วครับผม เรียบร้อยตอนนี้เกราะคุ้มกันทั้งหมดโดนทำลายแล้วครับผม ต่อไปก็เป็นฝีมือของซอมบี้ของเราแล้ว จัดการมัน ซอมบี้ทุกตัว เอามึงจะกระโดดทำหอกอะไรล่ะไอ้ห่าเอ้ยกดผิด เราใช้ซอมบี้ออกคำสั่งนะฮะโยนเพื่อน ขึ้นไปตรงลูกตามันนะฮะ แล้วก็ ใช้ skill ระเบิดนะฮะ ระเบิดเข้าเบ้าตาแม่งเลย เอาช้าไปอีกแล้วกัน ต้องประมาณนี้นะผมว่า ต้องระดับกลางๆฮะให้มันระเบิด ให้โดนพอดีฮะ แจ๋ว โอ้ย เป็นไงล่ะ เจอซอมบี้ผีชีพเข้าไป โอ้โห โอ้โหเป็นไงโดนอย่างต่อเนื่อง เฮ้ย โอเค เอาแล้ว ได้เสีย ได้เสีย วันนี้ได้กินสมองแน่ สมองชิ้นใหญ่ เรียบร้อยครับผม โอ้ สมอง ฉันได้กินสมองอันเบ้อเริ่มเลย โอ้โห เป็นไง เรียบร้อยครับผม โอเคครับผมก็สำหรับ part ที่ 13 นะ Zombie Night Terror กำลังดำเนินในเรื่องไปแบบเชื่อมชนเลยนะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามกันต่อใน part หน้าเลยแล้วกันนะครับผม ก็เดินทางกันมาเลยครึ่งนะฮะ เอ๊ะ ไอ้นี่ด็อกเตอร์ที่โดนทิ้งลงไปในน้ำเขียวนี่หว่า เฮ้ย ตอนนี้ด็อกเตอร์มันกลายร่างกลายเป็นสัตว์ประหลาดแล้วฮะ สงสัยจะโดนสารเคมีเข้าไป โอเค ไงก็ฝากติดตามกันต่อใน part หน้านะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย